ขาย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 ค่ะ บ้านร่มรื่นบรรยากาศดีท่ามกลางความสงบในป่าไม้ ไม่มีแม้แต่เพื่อนบ้าน สงบจริงสงบจัง วัสดุที่ใช้ดีเฟอร์นิเจอร์น้อย นอนบ้างไม่นอนบ้าง นั่งบ้างไม่นั่งบ้าง รับประกันคุณภาพ ท่านจะได้พบกับความสงบที่แท้จริง บ้านริมคลอง มีเรือนรับรองเล็ก เฟอร์นิเจอร์ไม่เยอะ มีบ้านใหญ่ ไว้รับรองและนอนพักอาศัย มีเทวดาหลากหลายให้ท่านได้เลือกบูชาได้
ต้นไม้ใหญ่ร่วมร้อยปีหาไม่ได้ง่ายๆนะจ๊ะ
บรรยากาศดีค่ะ ต้นไม้เก่าแก่เยอะมาก สงบร่มรื่นไม่ต้องเกรงใจใคร เฟอร์นิเจอร์น้อย เพราะขโมยมาขนไปแล้วบางส่วน และบ่อยครั้ง และพิเศษสุด ตุ๊กแก่ ฝูงตุ๊กแก่จำนวนมากในบ้านหลังนี้ มูลค่ารวมกันเยอะมากเป็นร้อยๆตัวสำหรับท่านที่แสวงหาตุ๊กแก่ ที่มีมูลค่า น่าจะไม่ต่ำกว่าตัวละหนึ่งแสนบาท เชิญมาซื้อบ้านเราได้พร้อมตุ๊กแก่อีกหนึ่งฝูงใหญ่ๆ รับรองท่านจะสยองทุกวันกับเสียงมันทุกคืน สนใจ ทักมาที่เพจนี้เลยจ้า